สวัสดีค่ะ ปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์กันแล้วว่าจะมาตกแต่งหน้าสไลม์กันนะคะ เห็นใน ไอ จี ฝรั่งทำกันเยอะมาก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสูตรที่ทำให้ตั้งยอดแบบนั้นทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู แล้วก็จะมาทำตกแต่งให้ดูด้วยว่าเวลาเป็นไอศครีมขึ้นมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้สไลม์มาแล้วเนื้อดีมากๆเลยนะคะ เราจะแบ่งสไลม์เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ จะใส่สีขาวครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่สีชมพูครึ่งหนึ่งนะคะ เอาสีขาวไว้ในถ้วยเลยนะคะ เราเตรียมถ้วยมาแล้วนะคะ เหมือนไหม พี่ภาซื้อที่ร้านไดโซทุกอย่างหกสิบบาทนะ อันนี้ถ้วยนี้เนาะ ถ้วยติ่มเนาะ ก็ใส่สีชมพูลงไปนะคะ ประมาณสักหนึ่งหยดค่ะ กับสไลม์นี่นะ แล้วก็นวดจนกว่าจะเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีโฟมนะคะ โฟมโกนหนวดนะคะ glitter หรือว่าโฟมนะคะ ที่เอาไว้โรยด้านหน้าเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นของจิ๋วก็ได้นะคะ นี่ของจิ๋วสตรอเบอรี่นะคะ เอาไว้ตกแต่งอีกทีหนึ่งเนาะ มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยโดยการใช้ไอศครีมสีขาวลงด้านล่างก่อนนะคะ เราต้องยืดนะคะ ให้เขาเป็นเส้นนะคะ ยืดให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เส้นนะคะ ยืดประมาณ สามสี่ รอบนะคะ แล้วก็พันลงไปในถ้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ น้องๆเป็นยังไงบ้างคะ สวยน่ารักไหมคะ เวลารวมกันแล้วนะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเม็ดโฟมแบบนี้ คือสวยมากๆเลย มี glitter ด้วยหน่อยๆเนาะ หรือว่าเราอยากจะเอาไปใส่อีกก็ได้นะคะ เราก็สามารถดึงให้มันตึงๆได้เหมือนกัน ตอนนี้พี่ภาแบบชักเริ่มชอบแบบว่าสไลม์เอามาตกแต่งหน้าแล้วนะ คือมันแบบมันดูแล้วมันฟินมากเลยอะเหมือนเมื่อก่อนนี้เราก็จะเล่นแค่แบบเดียวใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบให้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้เป็นอาหารหรือว่าเป็นซูชิอย่างที่พี่ภาสอนทำอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เลิศมากเลย เห็นไหมพอมันยิ่งโดนโฟมนะ เขาก็จะยิ่งเนื้อตึงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบว่าดูสิ เนื้อดีมากนะสูตรเนี้ยพี่ภาคิดว่าน่าจะใช้สูตรเนี้ยนะคะ เพื่อการทำให้ไอศครีมอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตั้งยอดมากยิ่งขึ้นเนาะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ภาจะเอาทิปดีๆอย่างนี้มาสอนทำกันอีกนะคะ เวลากำมันก็จะเป็นเสียงฟอมฟงฟงนะเห็นไหม เหมือนเราแบบว่าลูกโป่งอะเสียงแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยแน่นมากเลยนะคะ เนื้อนี้พี่ภาชอบมากเลยนะคะ น้องๆคนไหนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พี่ภาด้วยเนาะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้พี่ภาด้วยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะยังไม่เคยดูคลิปพี่ภาหรือว่าคนที่เคยดูอยู่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ภาด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบหรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ แล้วตอนนี้พี่ภามีสองช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้